ใส้หมูย่างน่ะเองอยู่ๆเองจะมาทำให้มันเป็นใส้หมูย่างเลยไม่ได้นะเองต้องมีวิธีการทำมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำมันจะได้ไม่เหนียว สวัสดีจ้าวันนี้เองก็จะมาทำใส้หมูย่างเนาะเองอยู่ๆเองจะมาทำให้มันเป็นใส้หมูย่างเลยไม่ได้นะเองต้องมีวิธีการทำมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำมันจะได้ไม่เหนียว ใครก็กินได้ที่ไม่ได้ไม่ติดฟันไม่อะไรเนาะ มันจะกินแล้วกรอบนอกนุ่มในเลยแหละประมาณนี้แหละอร่อยตามฉันมาดูเด้อฉันจะทำยังไงตามฉันมาดูตามฉันมาดูว่ามีเคล็ดลับยังไงมาดูเด้อมา อย่างแรกเองต้องเอาใส่หมูไปล้างก่อนเนาะ ใส่หมูไปล้างก่อน เองนะอันแรกอันน้ำสองเองต้องเอาเกลือเทใส่ลงไปเนาะ เกลือ แล้วเองก็จะมาขยำ เกลือ แล้วเพื่อเอาไปล้างน้ำเปล่าเนาะ ขยำให้มันทั่วๆก่อนเด้อ ขยำเหมือนว่าดับคาวอะไรเงี้ยไม่ต้องไปเสียดายมันดอกเกลือ ดับคาวมันจะได้ไม่คาว มันทั่วๆแล้วเองก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าเนาะ มาเองเอามาล้างน้ำเปล่า ว่ายา เมื่อกี้เองขยำน้ำเกลือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะไปล้างน้ำเปล่าแล้วเนาะ นี่น้ำที่สองคือเองจะต้องเอาไปล้างน้ำส้ม นี่น้ำส้มเทลงไปเลย แล้วก็ขยำ มันจะลดดับกลิ่นคาวได้ดีเลยเด้อนี่ สองอย่างนี่ ไม่เชื่อเอาไปทำดูเด้อ เสร็จแล้วเองเอาไปใส่น้ำเปล่าล้างเนาะ ย่างใส่หมูไม่ใช่ว่าเองจะย่างเลยเองต้องเอาใส่หมูไปต้มก่อน นี่แหละความรู้เล็กๆน้อยๆที่เองเอามาให้ดูกันเนาะเองต้องเอาใส่หมูไปต้มพอ นั่นแล้วเองถึงจะเอามาย่างกันได้เนาะ เดี๋ยวเองไปดูกันว่าเขาจะต้องต้มยังไง ต้มก็คือว่าไม่ใช่ว่ารอให้น้ำเดือดแล้วถึงเอาใส่หม้อนะเองเอาใส่พร้อมไปกับหม้อแบบนี้เลยน้ำมันอะพร้อมกับหมูนี่ลงไปเลยเนาะถ้าเอง ใส่หมูตอนเนี้ย หมูมันจะนิ่มเลยมันจะไม่เกิดความว่า เหนียวอะไรเงี้ยเวลาเองย่างเนาะแต่ถ้ารอให้น้ำเดือดแล้วเองใส่อ่อนลงไปเลยเนี่ยมันจะทำให้ ใส่มันเหนียว เหมือนกับว่ามันรัดตัวแล้วมันเหนียวน่ะ ถ้าเองต้มแบบนี้พร้อมกันไปเลยมันจะยืดหยุ่นมันจะ ไม่เหนียว ไปเองไปต้มกันเนาะ เองจะมาเตรียมเครื่องหมักใส้หมูกันเนาะนี่ มีส่วนผสมดังนี้เด้อเนี่ย รากผักชี รากผักชี เองเอามาหั่น หั่น หั่น แล้วเองก็จะเอาไปตำ ตำ ตำเนาะ แล้วก็กระเทียม กระเทียมก็ประมาณหัวหนึ่งนี่แหละเนี่ย หัวหนึ่ง หัวหนึ่งเองก็เอามาตำเนี่ย หัวหนึ่งเนาะ เอามาตำ มันก็จะมีน้ำซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเด้อนี่ ซีอิ๊วขาวสูตร 1 เด้อ จะได้อร่อยๆ น้ำมันหอย น้ำมันหอย 3 ช้อน ซีอิ๊วขาว 3 ช้อน ผงหมัก ผงหมัก ผงหมักคอหมูย่าง 2 ช้อนพูนๆ เนาะ พริกไทย พริกไทยเม็ดๆ เองเอามาตำซองหนึ่งเลยเนาะเนี่ย เทลงไปเลย แล้วก็จะได้ตำเนาะ เองก็จะเอาพริกไทยเนาะ มาตำก่อนเนาะนี่ พริกไทย ตำ ตำก่อน พริกไทยตำก่อน ให้มันแหลกๆ ก่อน รากผักชีก็เอารากใหญ่ๆ สักสามสี่รากเด้อ แล้วก็มาตำโขลกใส่กัน สามเกลอ สามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทยเนาะ เสร็จแล้ว รอใส้ย่างเนาะ เอ้ย รอไส้เอามาหมักกัน ไส้มันสุกแล้วจะได้มาหมักกัน รอแป๊บนึงเนาะ เองก็จะเอาผสมกันเลยเนาะนี่ ผงปิ้งย่างอะเนาะ เองก็เทลงไปเลย เทลงไปเลย ซีอิ๊วขาว เทลงไปเลย ผสมกันเนาะนี่ แล้วก็น้ำตาลเนาะ น้ำตาลน่ะ เองไม่ต้องเอาหลายเนาะ เองเอาแค่ประมาณช้อนชาหนึ่งนี่พอ เพราะว่าเองไม่ได้เอาความหวานมาเนาะ เองจะให้สีสันมันสวยงามเฉยๆ เพื่อให้มันโดน เวลาโดนย่างแล้วมันจะสีสันสวยงามเนาะ เองก็จิมาหมักใส้หมูกันต่อเนาะ ใส้หมูเองที่ต้มเสร็จมาแล้วเนาะ นี่ต้มแล้วเป็นอย่างนี้เนาะ นี่ ต้มเสร็จแล้วเองก็จิมาหมักกันเลย หมักที่เองเตรียมไว้เมื่อกี้นี่แหละ อย่างหอม ก็ขยำใส่กันเลยทีนี้ นี่ เอาไว้จัก 10 นาทีเนาะ เราเองค่อยมาย่างกันเนาะ หอมมาก บางสิ่งบางอย่างความรู้เล็กๆน้อยๆที่เอง บอกกันมาเนาะนี่ ก็ลองเอาไปทำดูกันเด้อนี่ อย่างหอมเลยอ่ะ ที่ว่าเองใส้หมูย่างไงเนาะเองก็ทำไปบางทีมันก็ อาจจะไม่ค่อย อย่างที่ใจเองต้องการเนาะนี่ อย่างนี้เลยไม่ได้ยาก ดูครัวโคราชเด้อดูครัวโคราชนี่ อ้าวหมักไว้สัก10 นาทีเดี๋ยวเองก็จะไป ย่างกัน เนาะ อ้าว พักไว้ก่อนพักไว้ก่อน10 นาทีแล้วเองมาย่างอ้าวเองก็จะมาย่างกันเนาะนี่ใส้หมูที่เองหมักไว้เนาะนี่ย่างกัน เสร็จแล้วจ้านี่เสร็จแล้วน่ากินมากมายนี่น่ากินมากมายเลยนี่ น่ากินมาก เองก็จะมาชิมกันละทีนี้ อร่อยมาก ถ้าชอบคลิปนี้ก็ต้อง กดติดตามให้นะครัวโคราชจันดาเดอร์ที่ได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะที่ได้มาทำให้ดูอีกต่อๆไปอีก คลิปหน้ามีอะไรอีกก็จะได้มาดูกันอีกเนาะ คลิปนี้ อร่อยมากเลยนี่ทำตามเด้อเนี่ยไม่ได้ยากเลยทำง่ายๆบ๊ายบายไปแล้วนะ ไปกินต่อแล้วนะ จ้า